สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล ครับพี่น้อง อันนี้มา มารับเมียพี่น้องมารับเจเยานะครับเนาะ มารับเจเยาครับผม เจเยามาครับเจเพนพี่น้องพา พาเอ่อ เด็กๆว่ามาซ้อมใหม่กันหาชาลีป่ะครับพี่น้อง นะ การแสดงอะไรสักอย่างนี่แหละครับเนาะ คุณพี่น้องใกล้ๆคุณ โอ้ปลูกมัน ผมก็เพิ่งมาจาก <coughs> ปลูกมันพี่น้อง นะครับ ซ้อมนะพี่น้อง คือมาซ้อมอยู่นะ ในดงในป่าเถอะเนาะกันหาชาลี <laughs> ธรรมชาติธรรมชาติครับพี่น้อง
โอ้ย เข้ามาจังค่อยพ่อยาไว้เนาะกูเนาะใกล้สิตายจังพ่อสาวสำน้อย
โอ้ทีมงานครับขังพี่น้อง
ห้องขึ้นไปนั่งเพ่งปลายทาง
คุณนะพี่น้องเห็นอยู่ปะ กันหาชาลีพี่น้อง
ห้องเอาสาวเบิดแหงขี่เหียลงโอ้ ให้เมียเมีย โอ้ยลานางเอ๋ยเจ้าผู้เดือนเพ่นแจ้งแย่งเงาปากกระเดิด เบิ่งบ่อนใด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กะบ่เปิดโอ้ย เบิ่งทางนี้กะบ่เปิด โอ้ยน้ำไปเบิดทุกที่
ทีมงานพี่น้องทีมงาน
ดินฟ้าโอ้ย เพิ่นแต่ง มา ละนี่ละเนาะเพิ่นว่าซาตาเอ๋ยจังว่าซาตาลง ละวาสนาเอ๋ยเท่ามาจังค่อยพ่อยาวายใกล้สิตายจังพ่อสาวซ้ำน้อยพระลาคอย ซอยเมียเด้อ
กันหาชาลีพี่น้อง
จะจริงจังจะจริงจัง โอ้ย
หยุดเว้าไป
บ้านตอนนี้
หยุดเว้า
อืม โอ้ยเมตตาตาเอ้ย
เฮ้ย
ไปอยู่น้ำพี่โศกพี่สู้โศกผู้ช่วย ก็จะไปคิดหยังหลายเด้อหลาเด้อ อยากได้หยังก็สิหาให้เบิดทุกอย่างทุกแนว นอกจากเดือนและดาวที่เทิงฟ้าเท่านั้นที่พี่โศก
ซ้อมพี่น้อง
หยุดให้นั่งนั่งร้องคำว่า นั่ง
ซ้อมกันหาชาลีกันครับ วินเนอร์น้ำตาลนะครับ
ให้มันต้องบอก
อัดไว้เลยพอ
เจเย่าพี่น้องนั่งอยู่
อัดไว้
เอออัดไว้ก็ได้ พ่อใหญ่สู้ศก
หนูอัดครับพูดไปเลย
อย่างน้อน่ะเนาะ
เออพ่อใหญ่สู้ศก
อ่ะ <laughs> สก็ตั้งไหนนั่น
เจ้ากะ เอาเข้ามา ได้เอาข่อยมาอยู่น้ำนี่ เออข่อยนี่เฮ็ดอีหยังบ่เป็น ให้เจ้าเนี่ยไปหาทาสใช้ข่อยขามาใช้มาให้ข่อย
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศซ้อม
ข่อยไปใช้มาใส่คนก็สิย่อสิย่องสิ ย่อข่อยเจ้าสิไปบ่ ถามสิไปบ่ไปใส่มันก็จะได้ที่สิแก้กัน โย่
เสื้อขาวน้องน้ำตาลนะครับเสื้อดำน้องวินเนอร์
ได้ยินข่าวว่าเวสสันดรเพิ่นไปบวชอยู่ เขาวงกต ป่าหิมพานต์เขาวงกต เพิ่นก็มีลูกอยู่สองคนกันหาสาลี ให้เจ้าไปขอมาให้ ขอหยังเพิ่นก็ให้ดอกพระเวสสันดรเพิ่นทานได้เบิดเจ้าสิไปบ่ ผู้นี้ก็ว่าบ่ไปอยากย่านเป็นห่วงเมียเสียดายตัวใดก็ได้มาดำมือสองมือนี่ก็สิมาหนีจากกันจังไดคันบ่ไปข้อยก็บ่ ข้อยก็บ่อยู่ข้อยก็จะคืนไปหาอีพ่ออีแม่ข้อย ไปบ่หรือบ่ไป ก็ย้ำ เออผู้นี้ก็ว่าโยม ก็ไปทดสอบเพิ่นนี่ อืม
ไปเพราะว่าฮักเมียก็สิฮักสิหาเมียเมียรับใช้เมีย
อืม เอาทดสอบ ทดสอบว่าดู เอาก็คนที่เรา
ยังก็เว้าเว้าไม่หวาน
ว่าไปทีละความนะพอ
เอาพญาสุโศกเจ้าเอาข่อยมานี่ เพราะว่าข่อยก็ยังเป็นเด็กน้อยสาวซ้ำน้อยอยู่สิมาให้ข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นให้เจ้าไปหาข่อยขามาใส่มาให้ข่อยข่อยสิก็สิ แต่งแรงแต่งไง
ติวเข้มพี่น้องติวเข้ม
คันได้ยินข่าวว่าพระเวสสันดรไปบวชอยู่เขาวงกต
น้องน้ำตาลนะครับ <laughs>
ให้เจ้าไปขอลูกสาวลูกชายเพิ่น คันเจ้าบ่ไปข่อยสิหนี ว่าจัง ไปหรือบ่ไป ข่อยสิหนีเด้ พ่อใหญ่สู้โศกเพิ่นพ่อใหญ่โลด
ไปยังสู้
อืม
อยู่เฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็น
อืม
ให้
คันอยากให้ข่อยอยู่น้ำฟานสิโลด
คันอยากคันอยากให้ข้อย
การฝึกซ้อมครับพี่น้องครับของน้องน้ำตาล
เจ้าต้องไปหาชาติใส่ข่อย
นะครับ
เจ้าไปหาเจ้าต้องไปหา
ขามาใส่เด้อ
กัณหาชาลีพี่น้องน่าจะได้ขึ้นแสดงนะครับ
หามาใช้ มาให้ข้อย
อืม
มาแต่งแรงแต่งง่ายให้ข่อย
ลูกของอันนี้ข่าวว่า
ตอนตอนนี้ข่อยได้ยินข่าวว่า
ตอนนี้ข้อยได้ยินข่าวว่า
อืม
ลูกของพระอันพระเวสสันดรนั่น
ลูกของพระเวสสันดร
พระเวสสันดรเพิ่นบวชอยู่ป่าหิมพานต์
เพิ่นบวชอยู่ป่าหิมพานต์
เพิ่นนั่นใจดีท่านท่านหยังเพิ่นก็ให้ขอหยังเพิ่นก็ให้
ขอหยังเพิ่นก็ให้ท่านหยังเพิ่นก็ให้
ข่อยได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีลูกสาวลูกสองคน
อืม
ข้อยได้ยินข่าวว่าเพิ่นมี
ไปขอเพิ่นมาให้ข่อย
ลูกสาวลูกสองคนให้เจ้า
อืม
ไปขอ
ไปขอ
เจ้าสิไปบ่
เจ้าสิไปบ่
อืมให้มาลงเอยนี่ล่ะบอกไปใช้กับมาลงเอยนี่สิไปบ่หรือบ่ไป
อืม ข่อย
ปรมาจารย์ครูพี่น้องปรมาจารย์ครูนะครับ สอนให้
ไปบ่ได้ บ่ใช่กันกันเขาซ่อนมาก็ซ่อนคือกัน
บ่ไปบ่ได้
บ่ไปบ่ได้
บ่ไปบ่ได้คันบ่ไปข้อยสิเมือเรือน
ยืนพยายามยืนเว้าอย่านั่ง ยืนเว้าอย่านั่ง ยืนขึ้น ยืนเว้ากันบ่ได้นั่งเว้ากัน
อ่ะเอาใหม่
ไปอยู่พุ่นคือกันไปแสดงดีเป็นดี
พูดแบบเมื่อกี้ลูกลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ
โอ้ยมีตาตาเอ้อฟังใจเว้า ฟังใจ อ้ายสิสั่งเด้อนางเด้อเจ้าเป็นสาวหนุ่มหน่อยเขาคอยจ้องส่องแนม แล้วยานหลายเดยานเขามาจูบแก้มเปิดกินนินทวาให้แม่สาวอำคาโอ้ ยทำคันน้ำอาย ละมีตาตาเอ้ย
มาแล้วเมียเขามาแล้วพี่น้อง
ละจะอายสิได้ละน้องขันของใส่ของย้อนเดีนัวถึงยามนอนบ่ได้
เมียเขาลุกแล้ว อย่างนั้นบันอย่างนั้นบัน เจียวเจียว
มัน
เจียวมาอำเขา
หนาวหนาว ละใน หัวใจ ที่ปวดร้าว
ติวเข้มกันหาชาลีพี่น้อง
ละใน หัวใจพี่ปวดร้าวน้ำตาลังโวยดินไหลน้องพี่เขา เหตุจังไดเด้น้องสิแต่งพวงพายปี มีตาตาบ่ไปบ่ได้ ละเดินโซเสลงบ้านหันขึ้นมาแล้วเอิ้นสั่ง เต่าสู้สวกห่วงอีหยังกะบ่ห่วงปานอันนั้นหันขึ้นมาเอิ้นสั่งน้องให้แพงไว้ ถ้าพี่พามแน่เด้อเมียโอ้ย โอ้ โอ้โอ้ย น้อง มิตรตา
ต้องสองเทื่อเด้อ
ยัง บ่ยังกะสั่งมิตรตานะ
เขาสิสั่งสองเทื่อ คำมันมาสั่งดูดูไปแล้วพี่ยังเฝ้าไปแล้วพี่ยังลาโลดบ้านออกเสียงแข็ง
ไปให้สั่งคัก
ออกเสียงแข็งลง
ๆยังบ่ยังกระดัง
บอกบอกก็
แล้วมีแตตาเอ้ยพี่สิไปละคราวนี้
นั่งลงเพิ่นนี่
เออ
เว้ารู้แล้วเว้าคือเมื่อกี้นี่เว้าคือพ่อใหญ่บอก
สิไปหรือบ่ไป
บ่ไปสิเมื่อ
คันบ่ไปสิเมือ
ไปอยู่ไปอยู่ครับ
มาห่วงหยังก็ต้องกระเดียเนี่ยวางที่รถ
สิมาห่วงหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ฟ้าวไป
ไปเด้อมีแตตา
ไป
โอเคพี่น้องครับ
ไปเด้อ
พอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ
ก็
ไป
การฝึกซ้อมนะครับผม
มาอีกสองมา มาอีกทีนึง
ของน้องน้ำตาลเนาะ
มันบนลงบนได้
กัณหาชาลีน่าจะเป็น
ไปมีแตตา
เนื้อเรื่องของไหลต่อไปนะครับ
ไปอีหลีเด้อบัดนี้
ในแต่ละครั้งต่อไปนะครับผม
พี่ไปแล้วคราวนี้ขอบายหีจักเทื่อ
เจอกันนะพี่น้องเจอกันไหมเจอกันไหม
ด่าโลดด่า
โอเคพี่น้อง
ล้ำจะน้องเลยเว้ย
ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe โอ๊ตเยา Channel นะฮะ
จะว่าเขาถึง
แล้วก็โอ๊ตเยาแฟมิลี่ด้วยนะครับแฟนเพจพี่น้อง
จะตาเอ้ยพี่ที่ไปแล้วเขานี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็ไปหีจักเทื่อนี่ก็ถึงว่า